เคยคิดว่า เราอะทำงานข้างนอก สุดท้ายแล้วค่ะ ชีวิตเราอะหมดไปเหมือนกันเลย สิ่งที่ได้กลับมาคือปัจจัย ซึ่งปัจจัยนั้นนะคะ เราก็ตั้งใจที่จะมาทำบุญสร้างบารมี เติมบุญเติมบารมีให้ตัวเองใช่ไหมคะ แต่เราก็ต้องแลกทางชีวิต จบที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ได้เข้าไปที่ ชมรมชมรม เข้าไปในห้องสมุดค่ะ แล้วก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ หนังสือเล่มนั้นนะคะ ไปเปิดขึ้นมา แล้วก็เกิดความประทับใจ เพราะว่าไปอ่านเจอว่าพระรูปหนึ่งท่านน่ะจบแพทยศาสตร์จุฬา เกียรตินิยม แต่บวชอุทิศชีวิต แล้วก็โอ้โห วัดนี้ต้องมีอะไรดีแน่ๆเลย ขณะที่ตอนนั้นน่ะเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องอ่านหนังสือ ติวเพื่อที่จะเตรียมสอบเข้ามหาลัยให้ได้ แต่ในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จถึงจุดสูงสุดแล้วก็คือคณะที่ดีที่สุดในยุคนั้น ได้เกียรตินิยม บวชอุทิศชีวิตวัดต้องมีอะไรดี ปีสี่หนึ่งเริ่มทำงานค่ะ ปีแรกที่ทำงานก็คิดถึงวัดมากเลย แล้วก็ มีโอกาสได้เข้ามาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมตอนปีสี่สองค่ะ ตอนนั้นธุดงค์ปีใหม่ปีสี่สองได้มาอยู่วัดตอนช่วงโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ เปิ้ลอยู่ที่โรงงานอาหาร โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะปิดปิดสองครั้งต่อปีใหญ่ๆเลยค่ะ ปิดทีแบบว่าครึ่งเดือนเลยค่ะ ก็ ธุดงค์ปีใหม่ก็ได้มาอยู่วัด ธุดงค์สงกรานต์ก็ได้มาอยู่วัดช่วงธุดงค์สงกรานต์ปีสี่สองตอนนั้นนะคะ มาปฏิบัติธรรมแล้ว ได้ผลการปฏิบัติธรรมที่ดี ก็รู้สึกรักแล้วก็ ตั้งใจว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการค่ะ ก็อยากจะมาวัดตลอดค่ะ ช่วงช่วงตั้งแต่เข้าวัดมาค่ะ ก็ เข้าวัดมาตลอดทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ จนปีสี่สาม สี่สามก็ได้ข่าวจากกัลยาณมิตรแจ้งข่าวค่ะ ว่าคุณยายละสังขารวันที่สิบกันยา ที่สิบกันยาช่วงนั้นก็ก่อนหน้าที่จะได้ยินข่าวตรงนี้ค่ะ มีคนเคยบอกตอนช่วงที่มาวัดใช่ไหมคะ บอกว่าคุณยายเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ ใครอธิษฐานกับคุณยายเนี่ยสำเร็จหมดเลย แต่ตอนนี้คุณยายป่วยอยู่ในกุฏิ ถ้าหากว่าจะอธิษฐานก็อธิษฐานในกุฏิก็ได้คุณยายจะรับรู้นะคะ ตอนนั้นก็กลัวๆกล้าๆนะ ก็บอกกับตัวเองว่า ถ้ายายศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย ก็ขอให้ลูกได้มีโอกาสเข้ามาวัด เข้ามาประพฤติพรหมจรรย์ในวัด ถ้ายายรับรู้ก็ขอให้ลูกสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ วันที่หนึ่งตุลาคมค่ะปีสี่สี่ก็เลยได้เข้ามาวัดค่ะได้เข้ามาวัดครั้งแรกเลยก็มาเป็นผู้ชำนาญการก่อนค่ะเข้ามาเป็นผู้ชำนาญการปีแรกก็เพื่อที่จะมาเตรียมงานตั้งรับงานสลายร่างคุณยายเลยก็มีเวลาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนค่ะ เดือนจากจากเดือนตุลาคมถึงเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เพราะผลิตอาหารกระป๋องทุกวันประมาณ สามแสน กว่า สี่แสน ค่ะทำทุกวันแล้วก็ มีข้าวหลามด้วยมีอะไรด้วยหลายอย่างค่ะจนวันที่สามกุมภาเนี่ยค่ะเปิ้ลน่ะรับบุญหุงข้าวค่ะเพื่อรองรับงานวันนั้นทั้งหมดเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะตั้งแต่เที่ยงวันของวันหนึ่งจนจรดเที่ยงวันอีกวันหนึ่งค่ะแต่รวมเตรียมงานทั้งหมดเนี่ยเป็นเดือน ตั้งแต่ บุญนั้นเป็นต้นมาเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็เห็นภาพชัดเลยค่ะวันนั้นวันงานเนี่ยไปนั่งหลับตลอดเลยจนแม่ต้องทักแม่ก็ทักว่าเออทำไมนั่งหลับขนาดนี้งานหนักขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ปลื้มใจนะคะ ปีสี่หกหลวงพ่อปรารภเหตุในการที่จะสร้างหอฉันคุณยายก็เริ่มเริ่มที่จะสร้างวันที่สิบเก้ามกราคมปีสี่หกแล้วใช้เวลาหนึ่งปีค่ะปีสี่เจ็ดหอฉันก็เสร็จหอฉันก็เสร็จเริ่มเปิดใช้งานตั้งแต่ตอนนั้นก็คือย้ายเข้ามาที่หอฉันเปิ้ลก็รับบุญดูแลงานเกี่ยวกับงานผลิตทั้งทั้งหมดของครัวหอฉันเลยค่ะตั้งแต่ต้นทางหุงข้าวผลิตอาหารสั่งซื้อของ ทุกๆอย่างที่อยู่ตรงนั้นตอนนั้นเพราะว่าบุคลากรยังน้อยอยู่มีช่วงหนึ่งก็ รู้สึกว่าเราเพิ่งเข้าวัดมาไม่นานเองอ่ะความรู้สึกตอนนั้นนะทำไมเราต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะขนาดนั้นก็ไป ยืน ยืนแล้วก็ลำพึงกับตัวเองว่านี่เรามาทำอะไรอยู่เนี่ยบอกกับตัวเองนะเรามาทำอะไรอยู่เนี่ยเราตัวเล็กนิดเดียวทำไมต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายขนาดนี้แต่สักพักหนึ่งค่ะก็บอกกับตัวเองว่า เอ๊ะ นึกไปถึงวันที่เราตัดสินใจที่จะออกจากที่ทำงานเดิมแล้วก็มามาอยู่วัดเอ๊ะเป้าหมายเราตอนนั้นทำไมเราลืมล่ะเราจะมาศึกษาวิชาธรรมกายไม่ใช่หรอเราจะมาเราเรารักการปฏิบัติธรรมไม่ใช่หรออะไรเงี้ยค่ะ พอพอหลังจากคิดตรงนั้นได้ปุ๊บอืมต้องอดทนต้องผ่านไปให้ได้ เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเราก็คิดไงค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นเราก็คิดว่าจะไม่จะไม่รู้สึกเอาความคิดเนี้ยเข้ามาในใจเราอีกเลยค่ะ ผ่านไปตั้งแต่ปีสี่สี่ใช่ไหมคะจนถึงประมาณปีสี่แปด ก็ขออนุญาตที่บ้านอีกเพราะถือว่าเราอยู่วัดกันมาก็หลายปีแล้วใช่ไหมก็ขอที่บ้านว่าตอนนี้เปิ้ลเริ่มอยากตัดสินใจเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ข้างในเลยเต็มตัวคือไม่ใช่พนักงานธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะเงินเดือนจะลดลงเปิ้ลจะต้องให้เงินที่บ้านลดลงตอนนั้นก็ต้องขอทีแรกพ่อแม่ก็ไม่ยอมไม่ยอมก็ขอแบบว่าขอขอไปร้องไห้ไปค่ะขอไปร้องไห้ไปจนกระทั่งก็ยอมไงแล้วก็บอกว่า อ่ะเข้าไปลองก่อนสองปีเข้าไปลองก่อนสองปีพอนั้นก็ กี่ปีเราก็ไม่สนใจนะอ๋อกี่ปีเราไม่สนใจหรอกค่ะก็คือเข้ามาก่อนขอให้ได้เข้ามาก่อนจนกระทั่งตอนนั้นเป็นบัณฑิตแก้วก็ก็อยู่ไปเรื่อยๆก็เกินสองปีค่ะสี่แปดเริ่มเข้ามาอบรม บัณฑิตแก้วค่ะพอสี่เก้า สี่เก้าอบรมเสร็จใช่ไหมคะก็เริ่มรับบุญรับบุญแบบว่า เยอะขึ้นใหญ่ขึ้นภารกิจเริ่มเข้ามาใหญ่ขึ้นปีห้าสิบได้ดูแลงานจัดเลี้ยง วันยี่สิบสองเมษายนค่ะวันคุ้มครองโลกจัดเลี้ยงภัตตาหารพระเนี่ยสามหมื่นวัดก็ปลื้มมากนะคะ ได้เลี้ยงสองปีก็คือปีห้าสิบกับปีห้าหนึ่งค่ะหลังจากนั้นก็คือไปอบรม ไปอบรมอุบาสิกาคราวนี้ก็ต้องแจ้งที่บ้านอีกว่า เราเปิ้ลจะขอเข้ามา เป็นอุบาสิกานะมีพ่อแม่เริ่มเข้าใจแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆเปิ้ลอยู่วัดเนี่ยคือเราก็อธิษฐานจิตเติมบุญให้ที่บ้านตลอด ดูแลงานวิสตาสี่ปีสี่ครั้งค่ะตอนนั้นมีปีละสองครั้งมั้งคะก็ประมาณสองปีเนาะพอประมาณห้าหนึ่ง ห้าสองค่ะพอปีห้าสามย้ายกลับมาดูงานผลิตเหมือนเดิมค่ะ ดูงานผลิตก็คราวนี้ก็มาจัดระบบงานทั้งหมดเลยตั้งแต่งานตรวจรับจัดซื้องานงานดูแลอาหารบิณฑบาตอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างก็คือมาดูแลระบบใหม่หมดทั้งหมดจนกระทั่งปีนั้นนะคะเป็นปีแรกที่มีมีการบวชพระเยอะๆค่ะก็คือยอดการผลิตก็สูงขึ้นเรื่อยๆการทำงานก็เปลี่ยนสเกลมีพระเข้ามามากขึ้นเรื่องของระบบงานก็ถูกแบ่งกันออกมาเป็นซอยให้ละเอียดมากขึ้นนะคะจนกระทั่งปีห้าสี่ ห้าสี่ค่ะเกิดภาวะน้ำท่วมน้ำท่วมใหญ่ใช่ไหมคะน้ำท่วมใหญ่ตอนนั้นก็ ต้องเอาเรื่องของอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยค่ะต้องมีการแพ็คอาหารด้วยเครื่องแวคคัมแพ็คเพื่อที่จะออกไปช่วยเหลือชุมชนทั้งหมดนะคะตอนนั้นก็ทำทั้งวันทั้งคืนค่ะตั้งแต่เช้ามืดเขาออกไปขนทรายขนอะไรกันเราก็อยู่แต่ในครัวดูแลเตรียมเสบียงให้กับหมู่คณะอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ปลื้มไปอีกแบบนึงค่ะเป็นรูปแบบนึงจนปีห้าห้าค่ะ ห้าห้าหลวงพ่อหลวงพ่อเริ่มมีโครงการธุดงค์ธรรมยาตราค่ะปีนั้นก็เป็นปีที่ ถือว่าเราก็ได้บุญใหญ่อีกค่ะก็คือได้รับจองเจ้าภาพภัตตาหารค่ะแล้วก็ดูแลในเรื่องของการจัดเตรียมภัตตาหารสำหรับพระพระธรรมยาตราแล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ที่ออกไปทำหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยค่ะก็ปลื้มปลื้มใจนะคะรับบุญตั้งแต่ปีห้าห้านั้นค่ะจนกระทั่งถึงปัจจุบันเลย ก็รับมาทุกปี พอปีห้าหกค่ะปีห้าหกเนี่ยค่ะเปิ้ลได้รับเปลี่ยนหน้างานการที่เปลี่ยนหน้างานเรื่อยๆนี่คือพอช่วงนั้นเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นหัวเจาะเป็นยุคบุกเบิกค่ะที่ว่างานไหนที่เริ่มลงตัวแล้วก็มีพระใหม่เข้ามาเสริมมาทำหน้าที่แทนพอวางระบบได้แล้วก็เอาพระใหม่เข้ามาเสริมแล้วเปิ้ลก็เข้าไปในที่ที่ใหม่ที่ยังไม่มีใครดูอันนั้นก็เข้ามาดูงานกองเลขาค่ะกองเลขาก็มาดูตั้งแต่งาน บุคคล จัดซื้อค่ะงานธุรการงานที่ต้องติดต่อประสานงานงานอะไรทั้งทั้งมวลเนี่ยค่ะแล้วก็มาช่วยดูแลงานกับหลวงพี่ประมวลนะคะ ก็ปีห้าหก ห้าหกจนกระทั่งถึงประมาณปีหกหนึ่งค่ะห้าหกถึงหกหนึ่งก็ดูงานกองเลขาในระหว่างนั้นก็คือมีการปรารภเหตุสร้างครัวเจ็ดสิบเอ็ดปีเพราะว่างานขยายโตเร็วมากโตเร็วมากจนกระทั่งว่าครัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะคะก็คือครัวหอฉันเนี่ยค่ะไม่เพียงพอในการรองรับต้องขยายเพื่อที่จะรองรับ ภาพในอนาคตก็คือตั้งเป้าว่าจะต้องมีการรวมร้านในอนาคตใช่ไหมคะก็สร้างครัวเจ็ดสิบเอ็ดปีช่วงนั้นเนี่ยค่ะก็ได้รับบุญพิเศษค่ะเข้าไปช่วยหลวงพี่ประมวลในการที่จะ วางระบบระบบงานภายในครัวเจ็ดสิบเอ็ดปีวางตำแหน่งการใช้งานนะคะคุยประสานงานกับผู้ออกแบบแล้วก็วิศวะที่เข้ามาในการดำเนินงานก็ใช้เวลาในการก่อสร้างตั้งแต่ปีห้าแปดค่ะจนกระทั่งถึงหกหนึ่งถึงจะแล้วเสร็จหกหนึ่งสร้างเสร็จก็ เข้าไป ใช้งานก็ย้ายครัวค่ะขยายครัวเป็นสองครัว ขยายครัวเป็นสองครัวก็คือเป็นครัวฝั่งเจ็ดสิบเอ็ดปีรองรับการดูแล อาหารภัตตาหารเนี่ยงานบุญงานบุญใหญ่ทั้งญาติโยมพระเณร สาธุชนที่มาวัด รวมทั้ง งานออกนอกพื้นที่แล้วก็ไซต์ต่างๆไซต์อบรมต่างๆค่ะที่เพิ่มขยายตัวอย่างรวดเร็วส่วนในครัวหอฉันนะคะก็จะดูแลพระภิกษุสามเณรที่ฉันที่หอฉันรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่มาทานที่ศูนย์อาหารนะคะ ค่ะทั้งหมดค่ะก็ถือว่าเป็นครัวที่ไม่ใหญ่แต่ว่ามีสเกลที่ลงรายละเอียดแล้วก็รวมทั้งดูแลผู้ป่วยบุญรักษาที่มีรายละเอียดของเนื้องานที่ลงรายละเอียดมากขึ้นกว่าครัวใหญ่ค่ะ ช่วงชีวิตตลอดสิบเก้าปีที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มเข้าวัดมาก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่ ปลื้มทุกลมหายใจค่ะรู้สึกว่า ความตั้งใจแรกที่ตัดสินใจเข้ามาเข้ามาวัดค่ะก็ด้วยว่าจบมาสายตรงพระอาจารย์ท่านชวนเข้ามาเพื่อที่จะมาเริ่มต้นจากงานงานสลายร่างคุณยาย แต่ด้วยความรู้สึกว่า ชอบคติธรรมอันหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้ไว้ตลอดนะคะก็คือโลกเลือกลูกให้มาทำหน้าที่นี้ จงทำหน้าที่ให้ดีที่สุด